หวังว่าพรรคการเมืองทั้งหลายคงไม่ติดกับดักพรรคส้มอีกนะครับ ทุกท่านคงจำได้ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่พรรคส้มชนะถล่มทลาย เพราะเขาวางยุทธศาสตร์เอาไว้ด้วยการตั้งคำถามว่าจะยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หลังจากนั้นปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นเวทีดีเบต เวทีปราศัยของพรรคไหนๆ ก็จะพากันเอาไปพูด ทุกฝ่ายก็พูดกันแต่เรื่องนี้ ทุกคนก็งัดความฉลาดความเก่งกาจของตัวเองออกมาพูดอย่างเต็มที่ แต่หารู้ไม่ ไม่ว่าพรรคไหนจะพูดอย่างไร นั่นคือการหาเสียงให้พรรคส้ม เพราะเขาเป็นเจ้าของแคมเปญนี้ เพราะฉะนั้นยิ่งท่านพูดทุกเวที ยิ่งมีใครพูดเรื่องนี้เท่าไหร่ นั่นก็คือพวกท่านทั้งหลายช่วยกันหาเสียงให้พรรคส้ม ครั้งนี้ก็เหมือนกัน การที่พรรคส้มชูแคมเปญมีส้มไม่มีเทา พวกเราต้องรู้เท่าทันเขานะ มันไม่มีคนไทยที่ไหนรับได้หรอกครับนักการเมืองสีเทา เพราะฉะนั้นพรรคส้มเขาก็จะเอามาตีฟู จนเกิดเป็นกระแสหลักขึ้นมา หลังจากนั้นถ้าเวทีไหนไปถกเถียงกันว่ามีฉันไม่มีเทา มีส้มไม่มีเทาอะไรต่างๆนานา มันก็จะเท่ากับพวกเราหาเสียงให้พรรคส้มทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองทั้งหลาย เพื่อความอยู่รอดของพวกท่านเอง ท่านจะต้องโต้ตอบพรรคส้มในเรื่องแคมเปญนี้นะ หนึ่ง นักการเมืองคนไหนในพรรคของท่านถ้ามันสีเทา ต้องบอกว่าท่านมีความจำเป็นต้องกำจัดมันออกไป ท่านจะต้องแถลงไขชี้แจงให้ประชาชนเห็นว่าพรรคของท่านมันไม่เกี่ยวอะไรกับสีเทา รวมทั้งรัฐบาลถ้ารัฐมนตรีท่านไหนมันเป็นสีเทาที่ประชาชนเขาสงสัย ถ้าท่านไม่ยอมทำอะไรไม่ยอมไล่มันออกไป ท่านก็จะกลายเป็นรัฐบาลสีเทา ก็แปลว่าท่านเอากับเขาด้วย เพราะฉะนั้นทุกพรรคต้องจัดการคนสีเทาที่อยู่กับตัวท่านให้มันหายออกไป จะปล่อยให้ตายหมู่ทั้งพรรคไม่ได้ ไม่งั้นจะถูกพรรคส้มมาตีตราว่าท่านเป็นพรรคสีเทากันทั้งพรรค ประการที่สองก็คือต้องโต้ตอบพรรคส้ม เพราะในตัวพรรคส้มเองนี่เลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาปรากฏว่ามีพ่อค้ายามีโจรขี้คุก มีมาเฟียต่างๆนานามาสมัครกันเพียบ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงว่าพรรคส้มมันก็ไม่ได้ดีกว่าอะไรคนอื่นนักหนาหรอก ในตัวพรรคของมันเองก็มีทั้งสีขาวสีเทาสีดำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเล่นงานพวกท่านฝ่ายเดียว ไปคุยมันมา เอามาตีแผ่ บอกให้สังคมได้รู้ว่าพวกมันก็แย่เหมือนกัน เพราะถ้าท่านไม่ทำอะไรแล้วอยู่ในกับดักของพรรคส้ม ท่านก็จะกลายเป็นยิ่งแก้ไขยิ่งดิ้นรนเท่าไหร่ก็เท่ากับหาเสียงให้พรรคก้าวไกลพรรคส้มต่อไป ผลสุดท้ายพวกท่านนั่นแหละจะตายหมู่พรรคส้มก็ชนะถล่มทลายสุดท้ายมันจะได้ครองประเทศเรา ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่น่าจะดีกับประเทศนี้เท่าไหร่ ถ้าพรรคส้มได้ขึ้นมาเป็นใหญ่หนึ่งหนึ่งสองก็จะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาหาเรื่องทะเลาะต่อไป แผ่นดินไทยสามจังหวัดชายแดนใต้ก็จะถูกแยกออกไป เรื่องร้ายๆต่างๆนานาพวกกัมพูชาพวกพม่าก็จะพากันมาเป็นใหญ่ในประเทศไทย เรื่องนี้เรื่องใหญ่พรรคการเมืองทั้งหลาย พวกท่านต้องสลัดตัวเองให้หลุดจากกับดักของพรรคส้มให้ได้ แล้วก็ต้องทำลายพวกมันคืน